วะไม่ใช่ตดมาดมขยะใน,ในในร้านให้ใครไหมเหม็นมากขอล้างให้ทุกคนตดวะข้านั่งทำนี่ขอให้ตดพี่เคทำไมทำของตักเติงหมดเลย่อนเ่อนโเคทิ้งไว้เอาในตะล้างนี้ต้องชอบมันนี่มา,าตีเลย เอาวางไว้นี่ก่อนนี้ไปแกะชุดน้มาล้างให้ตะเย่ยมย่มไปพลมนั่นแหละหมายถึงวันน้จะไปเปลี่ยนีจะมาทอะไรนะอะไรลองเลยตู้หัวใส่ล่ะกระหามทำไมเหยียบโต๊ะทำไมเ่มเหียอ่ะเมื่อกี้เท้ามันถึงเหยียบเลยพี่รับโต๊ะเหยียบโต๊ะเมื่อกี้เหยียบเลย แจ๋ใช่ไหมฮะฮะฮะ้ยไปขายบ้านที่พอใช่ไหม้างสางางเย็บปากมันตรงนี้ใส่ปากอันน้อยของมันใส่ปากอันน้อยของมัน เอากัปิเอากัปีจุกปากวันไม่เคยจับจับเลยไับกันเลยจับอะไรกเจ้นเลยคอะไรนะ เพื่อนะอะไรนะเพื่ออะไรขาผมยาวกว่าเราอะไรนะขาผมยาวกว่าเรา